สวัสดีครับ ทีนี้มาดูวิธีการลากเส้นตัวอาคารนะครับ ตัวอาคารเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมุมฉากครับ แล้วตอนที่เราเก็บรายละเอียดมาเนี่ยมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง แต่ยังไงผมก็จะเน้น ยึดตัวที่เราเก็บจากด้วยกล้อง Total Station เนี่ยเป็นหลักนะครับ ส่วนภาพถ่ายนี่เป็นตัวเพียงประกอบ นะ ถ้าอย่างตามรูปนี้เนี่ยก็ ถ้าดูแล้วอาคาร3หลังนี้เนี่ยลักษณะก็คือน่าจะมีขนาดใกล้เคียงต้องใช้ความน่าจะก่อนนะครับ แล้วเราก็วัดผมก็ลากลาย นี่ผสมไปใกล้ๆก่อน อันนี้คือเรา เช็คดูว่าระยะมันประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างเงี้ยผมก็ลากโดยประมาณไป ให้เห็นระยะ ก็ 14.54 ผมก็วางไว้ นะครับให้ขนาน ถามว่าภาพถ่ายทางอากาศก็มาช่วยในการเป็นแนวนะครับ ตัวนี้เป็นสีแดง เพื่อได้เห็นนะครับสีแดงได้เห็น ไปแล้วเมื่อกี้นั้น 14.54 นะ ถ้าเกิดผม offset เดี๋ยวสั่ง offset ไป 14.5 อย่างเงี้ยนะครับ ลองดูนะ ผมก็คลิกปุ๊บ offset ไป 14.5 ลองมาเช็คดูไปเงี้ยมันยังขาดอยู่อีกนิดนึง ผมก็ปรับ ถ้า offset โอ้ 14.55 มันจะลง 14.55 14.6 นะครับ ถ้าลักษณะของการสร้างอาคาร เนี่ย ปุ๊บเนี่ยใกล้เคียงแล้ว นะครับ มีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับสังเกตดู ตอนนี้เราก็ลากเส้นนี้ จากชิป L ผมจับปลายเส้นนะชิปคลิกขวา เห็นพอย ผมมาเลือกตรงนี้สังเกตแต่ว่านี่มันจะเกิดตรงนี้นะสังเกตไหม ปุ๊บ ก็ลาก อาจจะมี เคลื่อนอยู่หน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง ตั้งเป็นสีแดง เมื่อกี้โอ 14.55 ยังค้างอยู่ โอเค ผมก็เลือก ปุ๊บ คือเราตรงนี้เราต้องดูทั้งหลังก่อนนะครับ โดย วิธีการเนี่ยปกติผมจะทำผมจะดูทั้งหลังก่อนครอบคลุมทั้งพื้นที่ก่อนว่ามันได้ไหมนะครับ ผมว่ามันน่าจะโอเคนะ ตอนนี้นะโอเคละ 14.55 ทีนี้มาดูว่าแต่ละหลังในนี้มันยังไม่ได้นะครับ เราก็ดูระยะมัน เท่าไหร่ นะก็ลองวัดระยะจากนี้ครับ DI นี่คือวัดระยะเนี่ยหรือคุณจะลากลายก็ได้นะครับ เพื่อจะดูระยะ ผมก็ลากมานี่ DI คลิกปุ๊บ มัน มันไม่ขึ้นนะ ขึ้นแต่ดูไม่ทันเนี่ยครับ 7.36 ถ้าผมปัดนะครับมันมีอยู่2อย่างคือปัดขึ้นปัดลงถ้าผมปัดเป็น 7.35 อย่างเงี้ยนะครับลองดูนะ ก็ต้องลองนะครับ 7.35 ไปด้านนี้เป็นไงบ้างนะครับ ปุ๊บมันก็นิดนึง จากด้านนี้ไปด้านนี้ปุ๊บ ค่อนข้างจะเคลื่อนอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น7เมื่อกี้ 7.36 7.35 เป็น 7.4 นะครับตัวมันต้องบางทีมันต้องเฉลี่ย 7.4 ปุ๊บ 7.4 ก็น่าจะมีความใกล้เคียงกว่าไหมนะครับอันนี้กินมั่งนะในเรื่องของการตั้งเป้านะครับมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง ถ้าไม่นั่นปุ๊บเราก็ rotate ไหมไง นะผมว่า rotate นะครับเพื่อถัวเฉลี่ยมันปกติผมว่าบางทีผมหมุนนะคลิกให้หมด จับจุด shift ตัวที่ end point shift end point จุด base ผมให้ตัวนี้เป็นจุดหมุนจ้ะเพราะว่าตัวมุมเนี้ยนะมุมมันยังไม่นิดนึง ถัวไปนะครับ อย่างเงี้ย ก็เข้าใกล้ใช่ไหมตัวนี้ก็กินมาหน่อยนึงอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคได้แล้ว เราก็ลบใช่ไหมเราก็แต่งรูปคุณจะลบยังไงก็แล้วแต่แต่ระวังนะครับไปด้านนี้มันออฟเซ็ตมาเส้นมันยังไม่ชนนะเนี่ยสังเกตดูให้ดีด้วยนะครับ เส้นไม่ชนอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอคุณลากเส้นแล้วเดี๋ยวมันจะผิดทันที ทำยังไงก็ได้นะครับมันตั้งฉากผมใช้ F อย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บมันจะเส้นชนกันพอดี นะครับ ใช้ F เนี่ยเส้นมันไม่ชน F F ใช่ไหมปุ๊บ นะหรือถ้าอย่างนี้เส้นมันชนกันก็ทิม TR ใช่ไหมเราก็เลือกทิม ก็ได้นะก็เนี่ยตั้งฉากแล้วนะครับนี่ได้อาคาร ถ้าเป็นอาคารนี้ ลองดูนะครับมีอยู่แค่2จุดเราต้องใช้ภาพถ่ายช่วยนะครับมีแค่2จุดแล้วก็ต้องเดาว่ามันเท่าไหร่แต่เราอย่างโดยมีข้อมูลนะครับก็คือข้อมูลจากภาพถ่าย อันนี้คือ point เนี่ยน่าจะเก็บตรงมุมอาคารมา เราก็ลองดูว่ามันเท่าไหร่นะครับชิป 4.3 ใช่ไหม 4.3 นะครับแต่ตรงนี้เราไม่รู้เท่าไหร่ ลองเช็คดูที่ครับถ้า เราดูหลังคาที่ว่ามันเท่าไหมจัตุรัสไหมนะครับผมเช็คตรงนี้ปุ๊บ มาด้านนี้ 7.65 7.6 ด้านนี้ประมาณ 7.6 ไหม 7.75 ประมาณ 7.6 ก็แปลว่ามันจัตุรัสใช่ไหม พอจัตุรัสปุ๊บเนี่ยผมก็ ลากเส้นนี้ 4ผมว่าน่าจะเป็น 4.4 หรือ 4.35 ผมใช้เป็น 4.35 นะครับ เพราะที่ผมบอกว่า pole เนี่ยมันจะมีค่า prism constant หรือดวงมันใหญ่นะครับ มันไม่ได้ชิดมุม ผมก็ปรับทั้งนิดนึงเลื่อน ปรับขอปรับเป็นสีแดงนะ เมื่อกี้เท่าไหร่แล้วอ่ะมาดูที่ครับ 4.35 ใช่ไหมผมก็ offset ถ้า offset พวกนี้มันจะ ตั้งฉากนะครับ 4.35 L endpoint shift คลิกขวา endpoint shift คลิกขวา endpoint หรือใครเปิดอย่างนี้ได้แล้วคุณก็ลาก rectangular ก็ได้นะครับ ปกติถ้าอย่างนี้ผมจะใช้ F มันไม่ต่อใช่ไหม ต่อแล้วหรือ join ผมใช้ join เลือกทั้งหมดนี่ปุ๊บ ก็จะต่อแล้วนะครับ คลิกเส้นนี้ปุ๊บ ทีนี้คุณลองดูนะ ถ้าบางงานเนี่ย โดยส่วนใหญ่ตอนหลังงานเนี่ยเขาก็จะเอาแนวหลังคานะครับไอ้แนวหลังคาเนี่ย ปกติเนี่ย ผมก็จะใช้วิธีการใช้ภาพถ่ายมาช่วยเนี่ย เพราะตอนเก็บเนี่ยมันเล็งยากครับ บางหลังคามันสูงมาก ก็เลยต้องใช้ภาพถ่ายมาช่วย ก็ลองเช็คดูนะครับ จากเส้นนี้มาถึงนี่ 1.54 1.55 โอ 1.55 ลองดูสิครับ ต้องลอง เห็นไหมมันใกล้เคียงไหมสังเกตดูมันจะใกล้เคียงนะ เนี่ยถ้าว่าคุณว่ามันน้อยไปก็เป็น 1. โอ 1.55 1.6 ไหมนะ สังเกตว่าพอ 1.6 ปุ๊บอย่างเงี้ยก็จะเต็มพอดี ครับ โอเค นะครับ ขอให้ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ